สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับเราสองคนค่ะในรายการค่ะเมาเล่าเรื่องค่ะ
ค่ะเมาเล่าเรื่องค่ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้นะคะเรานะคะ ซึ่ง <laughs> ทำไมต้องแบบว่าลิเกมาทำไม
ยังไงคะพี่นุ้งนิก ใช
ไม่ใช่อะไรอย่างนั้นก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับการกินอีกแล้ว <laughs> เป็นเรื่องของอาหาริการกินเขาบอกเลยค่ะว่า
่ อ่าโอเค เหมือนเด ม
สิบ อันดับค่ะอาหารที่กินแล้วก็มีความสุข
สดใสร่าเริงทุกอย่าง
ถูกต้องนะคะใช่เลยค่ะ มาดูที่อันดับท้ายก่อนอันดับที่ สิบ นะคะ นั่นคือมะพร้าวนั่นเอง
อุ้ยหากินง่าย
หากินง่ายอร่อยนะคะเขาบอกว่ามะพร้าวค่ะ
ง่ายโอ้
มักจะมาคู่กับขนมหวาน
ถูกต้อง
ใช่ไหมส่วนใหญ่จะแบบเป็นกระทงกะทิไม่ค่อยเป็นประโยชน์เท่าไหร่
อาหารไทย ถูก
นะคะ แต่ถ้าเกิดว่าได้ทานมะพร้าวเปล่าๆเนี่ยนะคะมันจะมีกรดไขมันชนิดหนึ่งนะคะ
ค่ะ
ซึ่งเป็นกรดไขมันพิเศษที่จะทำให้แบบอารมณ์ดีบำรุงสมองอะไรอย่างนี้
โอ้ย
นะคะแล้วเขาบอกว่ากะทิเนี่ยถึงจะทำมาจากมะพร้าวเหมือนกัน
อืม
แต่มันไม่ดีต่อร่างกายให้กินเป็นน้ำมะพร้าวหรือว่าเป็นเนื้อมะพร้าวสดๆดีกว่า
เอาตายแล้ว เดี๋ยวน้ำมะพร้าวก็ห้ามใส่น้ำตาลเยอะนะคุณผู้ชม
เออเป็นน้ำมะพร้าวสดที่ไม่ใช่ใส่น้ำตาลนะคะเวลาเราแบบไปเจอที่ตลาดเขาจะมีแบบเขาเรียกว่าอะไร
บางคน อืมทำเอง ดีกว่า ลูกละสิบบาทมะพร้าวเผาเออ
เอ อเขาเฉาะมาให้เลยอะไรอย่างนี้กินแบบนั้นดีกว่าคุณผู้ชมอ่ะมาดูอันดับที่เก้าค่ะ
ค่ะ
อาหารที่กินแล้วก็อารมณ์ดีอารมณ์ดีนะคะ นั่นก็คือไข่
โอ้ยทานทุกวันอยู่แล้วบอกเลยอืม
ถูกต้องค่ะไข่นะคะ มีคุณค่าทางอาหารมากมายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโปรตีนวิตามิน
ค่ะ
บี โอเมก้า สาม นะคุณผู้ชมนะ ไอโอดีนสังกะสีแล้วก็กรดไขมันด้วยนะคะ ซึ่งไข่ไม่เพียงจะทำให้เรารู้สึกดีกระปรี้กระเป๋าเท่านั้นคุณผู้ชมแต่จะทำให้รู้สึกว่าแบบอิ่มท้องนานยิ่งขึ้นด้วย
อืม มากสิพี่นุ่งนี้ไข่มันรู้สึกหนักๆไหม
เออมันมันเหมือนเป็นของหนัก
วันหนึงแบบเออนะ <laughs> กินแล้วเข้าไปแล้วมันหนักอิ่มอย่างนี้อืม
ใช่ค่ะก็รับประทานไข่กันได้จะได้กระปรี้กระเป๋ากันทั้งวันทั้งคืนนะอ่ะอันดับที่แปดค่ะ
ค่ะ
เป็นมะเขือเทศเชอรี่
อุ้ยเล็กๆเล็กๆเล
ก็เห็นไหมลูกเล็กๆนะคะไม่ใช่แค่ในมะเขือเทศเชอรี่อย่างเดียวนะคะ
็ กๆอืม
แต่ในมะเขือเทศทุกชนิดเลยคุณผู้ชม
นั่นไง
นะคะ ที่เขามีสารที่เรียกว่าไลโคปีนนั่นเอง
ค่ะ
นะคะ มีสารต้านอนุมูลอิสระนะคะที่ดีที่สุดนะคะ ป้องกันสมองแบบช่วยในเรื่องของสมองต่างๆอะไรอย่างนี้นะคะ
อื ม
เพื่อให้ได้ผลดีที่สุดค่ะ ควรรับประทานคู่กับน้ำมันมะกอกนั่นเอง
โอ้โห
นะคะเพราะว่าน้ำมันมะกอกนะคะ จะช่วยเพิ่มการดูดซึมนะคะของไลโคปีนในตัวมะเขือเทศหรือว่ามะเขือต่างๆนี่แหละ
อืม ค่ะ
นะคะ ก็ทำให้เรารู้สึกว่าดีมากขึ้น
เฮ้ยพี่นุ่งนี้แต่แต่เคยเห็นตามตลาดนะที่ขายเป็นถุง
อืม
พร้อมกับเครื่องจิ้มที่เป็นเกลือ
เครื่องจิ้ม อ๋อจิ้มแบบพริกเกลืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ
เกลือน้ำตาลอย่างนั้นโอ้ไม่ควรเนาะทานสดๆดีกว่า
ทานคู่กับน้ำมันมะกอกนะ
อืม
อย่างที่บอกไปนะคะอ่ะตัวที่เจ็ดแล้วค่ะ
อืมค่ะ
อันนี้เขาบอกเลยว่าเป็นน้ำผึ้งเอ
โอ้โห
อน้ำผึ้งค่ะ หายากนิดนึง หาของแท้ยากนิดนึง แต่ก็ค้นคว้าไปหามาให้ได้นะเขาบอกว่าถ้าเป็นเรื่องของสารให้ความหวานนะคะ
มันก็มีมันก็มี
น้ำผึ้งเนี่ยจะดีกว่าพวกน้ำตาลมากๆนะคะ เพราะว่ามีส่วนประกอบค่ะเยอะแยะมากมายเลยที่ทำให้สมองของเราเนี่ยแข็งแรงแล้วก็ไม่ซึมเศร้าด้วยนะคะ
ค่ะ
อีกทั้งค่ะยังทำแบบให้เราเนี่ยไม่อ้วนง่ายด้วยนะคะเพราะว่าน้ำน้ำผึ้งเนี่ยมันจะดีกว่าน้ำตาลเยอะเลยนะคะ
อืม ค่ะ
อีกทั้งค่ะยังมีผลต่อระดับน้ำตาลในเลือดนะคะ น้อยกว่าน้ำตาลอีกด้วยเเรียกง่ายๆว่าน้ำผึ้งเนี่ยดีกว่าน้ำตาลเยอะเลย
โอ้ย อร่อยกว่าด้วยนะ
อร่อยกว่าด้วยหวานหอม พูดแล้วก็หิว
อืม
โอ้ยไปต่อกันดีกว่า <laughs> นะคะ
โอ้ย ต่อนะ
ข้อที่หกค่ะ หน่อไม้ฝรั่งนะคะ
ค่ะ
หน่อไม้ฝรั่งเนี่ยมีสารเยอะแยะมากมายเหมือนกันนะคะ ที่ทำให้ร่างกายของเราเนี่ยรู้สึกว่าลดอาการซึมเศร้าได้
อืม
เออ นะคะ เป็นสารที่ช่วยให้สมองของเราเนี่ยผลิตสารเซโรโทนินอีกแล้วนะคะเป็น
อ่ะอันนี้รู้จักกันดี
สารหลั่งความสุขนั่นเองนะคะ
ค่ะ
ก็ทำให้มีความสุขตลอดทั้งวัน
โอ้โหพี่นุ้ยพูดไปแล้วห้าอันดับใช่ไหมเรามิ้นมาต่ออีกห้าอันดับเลยแล้วกันนะคะ
จ้ะ อืม ค่ะ
อันดับที่ห้านี่เขาบอกว่ากรีกโยเกิร์ตหลายคนอาจจะแบบว่าฮะโยเกิร์ตมีกรีก
กรีกกรีกที่เป็นประเทศอะเหรอ
กรีกมีโยเกิร์ตโยเกิร์ตมีกรีกเขาบอกว่ากรีกโยเกิร์ตเนี่ยคือโยเกิร์ตที่เข้มข้นกว่าแบบธรรมดา
อืม อ๋อ
และมีโปรตีนมากกว่ามากเลยนะคะนอกจากนี้เนี่ยยังมีแคลเซียมมากกว่านมซะด้วยพี่นุ้งนิก
ค่ะ จริงเหรอ โยเกิร์ต
โอ้สุดยอด
กรีกโยเกิร์ตนี่ใช่ไหมอืม
ถูกต้องเขาบอกว่าแคลเซียมในกรีกโยเกิร์ตเนี่ยจะช่วยกระตุ้นให้สมองเนี่ยหลั่งสารให้มีความสุขนอกจากนี้นะคะยังมีน้ำตาลแล้วก็ไขมันเนี่ยน้อยกว่าโยเกิร์ตธรรมดาอีกด้วย
อืม มันไปหากินได้ที่ไหนล่ะไอ้กรีกโยเกิร์ตเนี่ย
ได้ไม่อยากจะพูดเลยมันก็เยอะแล้วแหละตอนนี้คนเขาเริ่มทำออกมาเรื่อยๆก็ลองหาทานกันด
<laughs> อ๋อ ก็มีลูองอ่านดูแล้วกันก็จะมีฉลากเขียนอยู่ว่านี่คือกรีกโยเกิร์ต
ถูกต้อง ถูกต้องค่ะต่อไป
อ่ะเข้าสู่อันดับ top four
จอโฟ <laughs> อันดับที่สี่ผู้หญิงชอบที่สุดเลยดาร์กช็อกโกแลต
ค่ะ ดาร์กช็อกโกแลตโอ้ยวาเลนไท
เขาบอกว่าดาร์กช็อกโกแลตเนี่ยโอ้ยพอดีเลยอะเขาบอกว่าดาร์กช็อกโกแลตนะคะมีประโยชน์มากกว่าช็อกโกแลตนมธรรมดาธรรมดาเพราะว่าช่วยให้เลือดในสมองเนี่ยไหลเวียนได้ดีโอ้โห
น์ เอ อ อืม ต้องเป็นดาร์กช็อกโกแลตนะที่ไม่ผสมแบบนมครีมหรืออะไรอย่างเงี้ย
ถูกต้องเลย ช็อกที่มันขมๆหน่อยอะ
เออที่ ขมๆอ่ะเออ
เขาบอกว่าทานเข้าไปแล้วเนี่ยอารมณ์ดีขึ้นทันตาเห็น
ค่ะ
ยิ่งกว่าเสกอีก
จริงนะทานช็อกโกแลตจะรู้สึกอารมณ์ดี
ทานแล้วอารมณ์ดีเลย อ่ะก็ชอบกินของหวานไงเออ
อืม
รู้สึกกระปรี้กระเป๋านะคะแต่ว่าจริงๆแล้ววันหนึ่งเนี่ยควรกินให้แบบพอเหมาะประมาณวันละสามสิบกรัมก็พอลองดูกันนิดนึงไม่ใช่ทานเยอะไป
ค่ะ อืมไม่เกินมากกว่านี้ก็อ้วนอีก
เออถูกต้องเลย
<laughs>
ต่อไปดีกว่าอันดับที่สามพี่นุ้งนิก
ทานแล้วมีความสุข
หอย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 
หอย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 อะไร
หอยแมลงภู่
อ่า
เขาบอกว่าหอยแมลงภู่นะคะอุดมไปด้วยวิตามิน บี สิบสองนะคะช่วยกระตุ้นเซลล์สมองมีเกลือไอโอดีนมีเซเลเนียมและสังกะสีนะคะช่วยป้องกันคอพอก
ค่ะ อ่า อืม ค่ะ อือฮึ
ทำให้อารมณ์ดีขณะเดียวกันเนี่ยมีไขมันแคลอรี่ต่ำ
อืม หอยแมลงภู่ใช่ไหม
ใช่
อร่อยนะ หอยแมลงภู่อบโหระพาอะไรอย่างเงี้ย
ลวกจิ้ม ลวกจิ้มแล้วอ่ะ
เออ
เอ้ยอยากกินนะ ไม่จริงๆก็ดีจริงๆใครที่แบบว่าลองลองแบบหาดีๆแบบไม่คาวอะไรเงี้ยก็ทานกันดูละกันก็ดีมีประโยชน์นะคะ
ค่ะ หาทานได้ง่ายด้วยนะ
ถูกต้อง
อ่า
อันดับที่สองค่ะ Blue Potato เขาบอกว่าชื่อเหมือนมันฝรั่งสีฟ้าจริงๆแล้วนี่สีม่วง
อืม
เขาบอกเป็นพืชที่หาได้ไม่ง่ายนักนะ
อืม
แต่มีสารอนุมูลอิสระต้านอนุมูลอิสระที่เรียกว่าแอนโทไซยานินอยู่มาก อันนี้เคยได้ยินบ่อยพี่น้องมิก
เป็นมันฝรั่งสีม่วงๆอ่าที่เขาเอาไปไปไปนึ่งไปอะไรนั่นใช่ไหมเออ
ถูกต้อง สีม่วงแต่ว่าชื่อ Blue นะ อะไรอย่างนั้นหาทานง่ายจะตายใครบอกว่าหายาก
เออเยอะมาก
เขาบอกว่าสารที่อยู่ในเจ้ามันฝรั่งเนี้ยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
จะช่วยกระตุ้นป้องกันระบบประสาท ลดอาการซึมเศร้า
ค่ะ
กระตุ้นความจำระยะสั้น
อ่า
ความจำก็ดี อะไรก็ดีไปหมด
อะไรก็ดีไปหมด
ทานเถอะ
เออ
มา
มาเข้าถึงอันดับหนึ่ง top one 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 อาหารที่ทำให้เรารู้สึกดีที่สุด
ได้ นั่นก็คือผักสวิสชาร์ดอ้าวงงกันหมด
โอ้โห งงเลย
เขาบอกว่าผักนี้เนี่ยไม่ค่อยมีใครนำมาทานเท่าไหร่ แต่ว่ามีแร่ธาตุอย่างแมกนีเซียมอยู่เยอะมากเลยนะคะเพราะว่าเป็นสารอาหารที่ช่วยเพิ่มพลังงานในร่างกายมนุษย์ได้อย่างดีเลยใครที่หาผักอะไรทานไม่ได้ก็ทานผักปกติก็ได้เหมือนกัน
อ่า อ่า อืม อ่าโอเคก็ช่วยได้เหมือนกันนะคะก็ทำให้ทุกคนมีความสุข
อืม
รับประทานอาหารที่ดีต่อสุขภาพนะคะ
ถูกต้อง
แน่นอนว่าสุขภาพของคุณจะมีความสุข แล้วก็จิตใจก็มีความสุขด้วยเช่นกันค่ะ
ถูกต้องเลยค่ะ
ยังไงวันนี้เราสองคนต้องลาคุณผู้ชมไปก่อน ขอบคุณแล้วก็สวัสดีค่ะ